สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมน โกสินทร์นะครับ ที่เพจวงในไทยลีกและทาง ไลน์ แอด แอดวันสปอร์ตนะครับ วันนี้วันเสาร์ก็มีฟุตบอลไทยลีกนะครับดิโอไทยลีกมีแข่งขันกัน สาม คู่ครับ เมื่อวานนี้ หนึ่ง คู่ที่แข่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่วิเคราะห์ไปก็คือทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็หรือว่ามาตามเป้าเลยนะครับ ในการชนะราชบุรีมิตรผลด้วยสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นก็คือ สอง ประตูต่อหนึ่งครับเรียกว่ายิงกัน ได้เยอะเลยนะฮะสามประตู โดยที่ เมืองทองก็ถือว่าผลงานกำลังยอดเยี่ยมนะครับในการคุมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้นะฮะสามแต้มเต็มในบ้านก็ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม top five ของตารางได้ วันนี้มีเตะ สาม คู่นะครับ ผมขอเลือกมาวิเคราะห์สัก สอง คู่กันแล้วกันนะครับในเกมคู่ใหญ่นะฮะโดยเฉพาะบิ๊กแมตช์ระหว่างแบงค็อก ยูไนเต็ดที่จะเจอเจอกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับแบงค็อกเองเนี่ยในช่วงของ สาม นัดแรกก็ปรากฏว่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดก็แพ้ให้กับสมุทรปราการซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นเหลือ สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ทศวรรษที่ลิมนัสเถียรโดนใบแดง นัดนี้ก็จะยังลงไม่ได้ครับ เพราะเป็นใบแดงโดยตรง โดนแบนหนึ่งนัดทันทีนะครับ แต่ในการจัดทัพก็ตัวหลักๆยังอยู่กันค่อนข้างจะครบนะฮะ ที่เหลือก็จะมีอย่างกองหน้าก็ใช้ต่างชาติครับวันเดอร์ลุยส์เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส แล้วก็แอนโทนีคาร์เตอร์นะครับ กลางก็จะส่งทิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงเป็นตัวจริงเล่นกับปกเกล้าอนันต์นะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่จะ สอดแทรกได้นะครับ ที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสนักนักอย่างอานนท์อมรเลิศศักดิ์ด้วยนะส่วนแนวรับก็จะมีมาเนลทอมเบีย เอเวอร์ตันกอซาเวสนะฮะรวมถึงทางซ้ายก็จะเป็นพิรพัฒน์นชยาทางขวาเป็นทิสตองโด ประตูก็เป็นไมเคิลฟอร์เคสกาดเหมือนเดิม ในขณะที่ฝั่งของทีมบุรีรัมย์นะครับ ฟอร์มออกสตาร์ทค่อนข้างดี ตอนนี้ก็ขึ้นมามีเจ็ดแต้มเป็นจ่าฝูงร่วมนะครับ โดยที่ ในรุกกำลัง top form เลยก็คือสุภชัยใจเด็ด น่าจะออกสตาร์ทตัวจริงแล้วนะครับ เล่นกับซามูเอลโรซากอนซาเวส แล้วก็มีสุภโชคสารชาติเป็นตัวปั้นเกมนะครับ คู่นี้นะฮะพูดถึงตัวผู้เล่นก่อนแล้วกันนะครับ ทางบุรีรัมย์ก็มีทางขวาเป็นเรือบดินทร์ทางซ้ายก็จะใช้จากตอนที่แล้วที่ดูแล้วฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีคือชิตุพลทองแท้เนี่ยก็น่าจะได้ลงเล่นต่อเนื่องเลยนะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์ก็มีพันษาเหมวิบูลย์เลบินโซลาก้านะครับ แล้วก็ดีเก่านะกลางที่จะลงไปก็มีพีรดลฉ่ำรัศมีกับรัตนกรใหม่คามินะครับ ดูตัวสำรองที่จะเปลี่ยนลงไปสอดแทรก rotation ค่อนข้างจะเยอะเลย คู่นี้เนี่ย บุรีรัมย์มีสถิติที่ดีมากในการเจอกับแบงคอกปีที่แล้วไปเตะกับ แบงคอกเนี่ยชนะเย่าเยือนเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกม แล้วก็เจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบแปด นัด ปรากฏว่าแบงคอกชนะแค่ สาม บุรีรัมย์ชนะถึง ยี่สิบ เกมนะครับ ตั้งแต่ที่แบงคอกใช้สนามเหย้าที่ ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับหรือทรูสเตเดียมไม่เคยชนะบุรีรัมย์เลยแม้แต่เกมเดียวแนวโน้มก็เลยแบบดูว่าบุรีรัมย์มาเหนือกว่าแม้จะเป็นฝ่ายมาเยือนก็ตามนะครับ ผมมองว่าจุดที่แบงค็อกยังไม่ลงตัวก็คือตำแหน่งกองหน้าอย่างแอนโทนีคาร์เตอร์ถึงจะเก็บบอลได้อะไรก็ตามแต่ว่าสามนัดแรกยังไม่มีสกอร์เลยนะครับหน้าที่การทำประตูเนี่ยไปตกอยู่กับเฮเบตตี้กับวันเดอร์ลุยส์ซะมากกว่านะกองหน้าตัวเป้ายังไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่ผมยังมองว่าจริงๆส่งเจ้าเบียวณัฐวุฒิสุขสุ่มลงน่าจะ work กว่าได้ซ้ำนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเชื่อใน ทางโค้ชแปรก็ยังเชื่อในระบบที่จะมีกองหน้าเก็บบอลหนึ่งคนนะครับในขณะที่บุรีรัมย์เองเนี่ยผมว่า ในการที่เขามีตัวผู้เล่นเยอะนะครับในการเปลี่ยนทีมเปลี่ยนเกมในแต่ละช่วงเวลาของการแข่งขันเนี่ยจากแผนหนึ่งไปอีกแผนหนึ่งได้มีตัวสำรองที่ลงมาแล้วสามารถสร้างความแตกต่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมที่ปีที่แล้วก็ยิงประตูแบงค็อกได้ทั้งเหย้าเยือนเลยนะครับรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตานะครับอ่องตูนะฮะจักริดลาภตระกูลนะครับลงมาก็สร้างเรียกว่ามีโอกาสสร้างโอกาสทำประตูได้มากมาย ครับก็เลยมองว่าคู่นี้แบงค็อกก็ยังจะยากอยู่ครับที่จะเอาชนะบุรีรัมย์เพราะบุรีรัมย์เนี่ย ถือว่าแกร่งทั่วแผ่นแล้วก็เล่นยิ่งเล่นยิ่งเข้ากันนะฮะ ถ้าคู่นี้ไม่เสมอกันนะฮะผมมองว่าบุรีรัมย์สามแต้มไม่น่าพลาดนะครับอีกคู่นึงครับไปดูเกมระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับชลบุรี เอฟซี ขอนแก่นสามเกมแรกก็ปรากฏว่าชนะมาหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ แพ้นะครับล่าสุดก็แพ้ท่าเรือแพ้มาสองเกมแพ้เกมแรกราชบุรีแล้วก็แพ้ให้กับการท่าเรือในเกมที่แพ้การท่าเรือ ศูนย์สอง เนี่ยถือว่าจริงเล่นได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ก็ไม่ผ่านวรวุฒิศรีสุภาวันนี้การจัดทัพของคาร์ลอส เอดูอาโด เปราล่าเนี่ยก็ น่าจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะประตูก็จะเป็นธีรัตน์ น่าชำนาญนะครับรับก็จะมีอภิสิทธิ์ขนขวายเล่นกับโจโชกรอเมนซึ่งก็ลงเล่นได้นะครับแล้วก็ น่าจะมีทางขวาเนี่ยก็จะเป็นวรพลากรโวกลางนะครับทางซ้ายก็จะเป็นสุวิทย์ไปพรหมราช นะฮะในตรงกลางก็มีดาลัสโคโบเล่นกับปานเดชาเงินประเสริฐนะฮะแล้วก็ในแนวรุกตัวหลักเลยกองหน้าก็จะเป็นอิฟสันเมโลเล่นกับวีรพัฒน์นินบุรพาโดยที่มีกองหน้าปาเลสไตน์ชิลีลูกครึ่งนะครับเป็นทางเลือกคนหนึ่งก็คือยาเซอร์อิสลามี ก็ถือว่า ตัวผู้เล่นไม่ได้ ระดับสูงมากนักแต่ว่าการเล่นเป็นทีมค่อนข้างดีส่วนชลบุรีเนี่ยตอนนี้ก็สถิติยอดเยี่ยมมากครับอยู่ในกลุ่มนำของตารางเลยนะครับยังไม่แพ้ใครชนะหนึ่งเสมอสองนะผลงานของการคุยของโค้ชเตี้ยทำได้ดีโดยเฉพาะการเล่นกันเป็นทีมเวิร์กมากการที่ได้ตัวต่างชาติเข้ามาสามรายนะครับคือเอเชียหนึ่งอย่างยูบยองซูแล้วก็กองหน้าอย่างเดนิสโมเดโลนะครับกลางอย่างกิริคันยุกเล่นกันค่อนข้างจะ smooth ดีนะครับแล้วก็การเล่นของคันยุกกับวรชิตกฤษศรีบำเพ็ญเนี่ยก็ถือว่า มาแล้วคลาสทันกันนะครับการเล่นบอลแบบเทคนิคยากๆการเล่นร่วมเนี่ยก็เข้าตาเลยแนวรับจูเนียร์เอลสตาลก็ถือว่ากำลังฟอร์มดีนะครับเล่นกับทางเรโตเคลิสซึ่งจะหายป่วยกลับมาเป็นตัวจริงได้นะฮะก็ทำให้ทรงชัยทองฉ่ำน่าจะต้องเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมกลางก็จะมีกฤษดากาแมที่คอยเป็นตัวเป็นตัวปัดกวาดเป็นตัวคอย delay เกมนะตัดจังหวะของคู่แข่งได้ทางซ้ายก็เป็นน้องนายนะครับฉัตรมงคล เริงธนโรจน์นะครับทางขวาก็จะเป็นทางนพนนท์คชพลายุกประตูก็เป็นน่าจะใช้เจ้าปั๊มนะครับทัพพิชาอักษรศรีเหมือนเดิมเพราะเกมที่แล้วฟอร์มดีชลินไซเอียดก็จะเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมคือดูคู่นี้ ขอนแก่นเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะฮะเพราะว่าทรงบอลการเล่นดีมากในการคุมทีมของคาร์ลอสแต่ว่าความเด็ดขาดความ เขี้ยวในการรักษาผลสกอร์ที่จะไม่แพ้เนี่ยชลบุรีดูดีกว่านะฮะจะมีที่พลาดก็คือเกมเอลกาซิโก้เมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นที่เสมอกับเมืองทองแบบนำ สามศูนย์ แต่โดนตีเสมอ สามสาม ในช่วงเวลาประมาณแค่ ยี่สิบ นาทีเนี่ยซึ่งนั่นคือบทเรียนที่ชลบุรีเรียนรู้มาแล้วนะครับว่า จะปิดเกมต้องปิดแบบให้ให้เขี้ยวต้องแบบเล่นเกมรับถ้านำแล้วอย่าไปเผลอบุกต่ออย่าเพลินนะครับซึ่งผมว่า ในในทีมของชลบุรีคลาสบอลต่างๆเนี่ยดีพอที่วันนี้มีแต้มนะครับและน่าจะถึงสามแต้มด้วยซ้ำไปอ่ะก็คู่นี้ก็มองว่าเป็นชลบุรีที่น่าจะมานะครับจะชนะกันแบบสกอร์จะหยุมหยิมหน่อย หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะฮะแต่ว่ามองเป็นชลบุรีที่จะเข้าเป้ามากกว่าวันนี้วิเคราะห์สองเกมนะครับก็คือบุรีรัมย์นะครับกับชลบุรีน่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยได้ก็อย่าลืมติดตามกันเป็นประจำนะครับที่เพจวงในไทยลีกและทาง ไลน์ แอด แอท วันสปอร์ต ครับซึ่งตอนนี้ใน ไลน์ แอด วันสปอร์ต เนี่ยมี กิจกรรมนะครับให้ร่วมรุ้นของรางวัลมากมายเลยนะครับเป็นกิจกรรมพวกทายผลการแข่งขันนะฮะก็ลองเข้าไปดูแล้วกันว่ามีของรางวัลมีกติกาอะไรยังไงบ้างวันนี้ผมแบงค์โกสินทร์ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ